กะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ช่อง Sompit Channel เด้อค่ะ กะยังอยู่ในสวนดอกไม้ แต่ว่ามาถ่ายรูปบ้านเพิ่นให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า เห็นเพิ่นยืนอยู่กับแพะกับแกะเพิ่น สีก็งาม เพิ่นก็ยิ้มพร้อม งามก็เลยถ่ายค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ไปย่างนำสมพิษเนาะค่ะเนาะ ย่างในสวนค่ะ เย็นเย็น ย่างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ มาค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้าง สิเฮ็ดอันหม่องดอกไม้ค่ะ สวนผักสวนดอกไม้ค่ะ เพิ่นก็เลยมีเสียงแหน่ เฮาก็ย่างไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ดอกอัน Korallenstrauch เพิ่นน่ะว่า ชื่อดอกเพิ่น ดอก Korallenstrauch โคราเลน ดอกโคราเลนค่ะพี่น้อง งามค่ะ เห็นบ่ อันนี้หัวแต่ออกยอด อู้ เป็นตาเด็ดไปกินแซ่บคัก <laughs> เบิ่งแหน่ จักกินได้บ่บุ งามงาม เคยสิ พุ้น อู้ ดอกแคแดงบ่ได้ ภาษาไทย ดอกแคแดงพี่น้องจ๋า <laughs> สมพิษก็ลืมข่าว นี่เห็นบ่ เบิ่งเด้อค่ะ มันเป็นดอกแคแดงค่ะพี่น้อง แคแดงค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ดอกอ่อนเพิ่นเนาะค่ะ ดอกอ่อนเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่คือดอกแก่แล้ว นี่คือดอกเพิ่น นี่เห็นว่าสิเป็นคือดอกแค อ่าฮะ เห็นบ่ พู้นงาพู้นที่บานแล้วใหญ่แล้วนะ ดอกแคแดงค่ะพี่น้อง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นแคแดง เห็นบ่ ดอกแคแดงค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ไปก็ไปย่างเล่นต่อค่ะ สวนนี่ร่มรื่นมากๆ เลยค่ะพี่น้อง หญ้าก็เขียวดีดีพี่น้อง ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นกำลังสิเป่า เพิ่นกำลังสิเฮ็ด โอ้ จะได้ไปไว้บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็แพงเนาะ ครึ่งล้านเป็นล้านพุ้นจิได้บุ เฮ็ดแบบเป็นแก้วแบบอย่างดีเลยค่ะ แล้วเพิ่นก็ เนี่ยค่ะ โครงการเพิ่นเห็นบ่ เพิ่นก็ปลูกผักปลูกอิหยังอยู่ทางในเห็นไหมคะเนาะ เห็นบ่นี่ โครงการเพิ่น นี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ งามหลายพี่น้อง ปะค่ะ ย่างต่อ อากาศก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบด ประเทศเยอรมันเป็นจั่งซี้ล่ะ หรือว่าทุกประเทศนั่นล่ะไป เนาะ ก็ชมกันไปค่ะพี่น้องจ้า ทางนี้ไปบ่ได้ มาทางนี้ เย็นเย็นพี่น้อง มาเด้อ มานั่งเลี้ยงเล่นนำกัน เย็นห่วยห่วยอยู่ แล้วก็ทางนี้เป็นป่าต้นตาลพี่น้อง
Genau, das war meine Ansicht.
คนก็ย่างไปย่างมาคือกัน เขาก็มาย่าง มันฮ้อนพี่น้อง ฝรั่งเหยาแดดมันก็มา พากันมาหาเล่นอยู่ฮ่ม มันเหยาแดดพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่เขาแต่เฮาเนาะค่ะ คันฮ้อนมาแล้ว โอ้ย บ่ไหวคือกัน เย็นเย็นพี่น้องจ๋า มาเด้อ มานั่งเล่นนำกัน เย็นดีหลาย ป๊าด ดอกไม้ก็งามค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็สวย อากาศก็เย็นสดชื่น เบิ่ง หอม เขาตัดหญ้า ว่าหันรถมันตัดหญ้า มันมาตัด หอมหอม ดอก Purpurglocken ชื่อเพิ่น Purpurglocken งามงาม Purpurglocken เพิ่นน่ะว่า มีสามสี มีสีขาว สีโอรส สีม่วง สีชมพู สวยงามค่ะพี่น้อง สีแดงก็มีค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งทางพี้สีแดง นี่ค่ะพี่น้อง สีแดง อันนี้สวยงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้เว้า สวนผัก เย็นเย็น เดี๋ยวสมพิษสิพาไปย่างหม่องอัน ต้นปาล์ม สวนปาล์มเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ